สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาเก็บดอกมะละกอไปขายอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไอ้ที่เราเก็บได้ สวยไหมคะเพื่อนๆ นี่เราจะขายนะคะ เพราะว่ามีคนมาสั่งจองแล้ว เดี๋ยวเขาจะมารับเอาค่ะ เขาจะเอาไปยำขายเนาะ ไปยำหรือว่าไป ไปซุป หรือยำมันอะไรอย่างนี้แหละค่ะ ขายนะคะ เขาทำกับข้าวขาย สวยมากไหมคะ ทุกครั้งเราจะเก็บ มันจะอยู่ข้างล่างอย่างนี้เนาะทุกครั้งเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เราเก็บมันบ่อยแล้วมันก็เลยสูงค่ะ สูงแล้วเราก็ เย่อไม่ถึงเนาะ เราก็จะใช้ ไม้ มาสอยเอานะคะ ดอกมะละกอมันก็ยำอร่อยเนาะ แถวนี้เขากินกัน ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามที่สี่แล้วมั้งที่เราเก็บดอกมะละกอขายอะ ดอกมะละกอต้นนี้นะคะ เป็นมะละกอตัวผู้เนาะ ดอกมันจะเป็น สายเป็น ห้อยย้อยลงมาแต่นี่ยังพวงเล็กนะคะ พวงสั้นนะคะ แต่ก่อนพวงมันจะยาวมากๆ ยาวมาถึงตรงนี้ของมันละ <coughs> แต่เราเก็บบ่อยแล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้ละค่ะ มันสูงแล้วเนาะ มาซอยกันเลย ขายดีมากด้วยนะ ต้นนี้เราได้ไป ได้เงินไปกับมันเยอะแล้วนะต้นนี้นะคะ ได้เงินกับดอกมะละกอนี่นะคะ ได้เยอะเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยร่วง ร่วงแล้วก็หล่นเต็มเลย มือข้างหนึ่งถ่าย มือข้างหนึ่งสอยเนาะ ไม่ถนัดเนาะก็อย่าว่ากันนะคะ โอ้โห ข้างหนึ่งถ่าย ข้างหนึ่ง สอย มันก็เลย มันไม่ถนัดเนาะ มันก็จะ สั่นๆ โอ้ยร่วง ตอนมันเตี้ยๆนะ มันก็จะสวยมาก พวงก็จะยาวมาก อุ้ย ร่วงแล้วเพื่อนๆ ดูสิคะ อืม กล้องก็ไม่ค่อยจะ ไอ้นี่เท่าไหร่ นี่ค่ะ ดูมันร่วงลงตรงนี้ อันนี้ก็ห้อยอยู่กับกิ่งกับใบมัน มันก็จะได้เยอะอยู่นะคะ อืม มือข้างเดียวนี่ทำอะไรมันไม่ถนัด นะคะ นี่ค่ะ เป็นพวงสวยๆ ดอกมะละกอก็ทำเงินได้ขายได้ค่ะ เขาไปทำ กับข้าวขายมันก็ขายดีด้วยนะเขาบอก เคยซื้อกินเหมือนกัน ตอนที่เขายำเสร็จแล้วนะคะ คิดว่าจะยำกินเองบ้างแต่ กลัวจะทำไม่เหมือนเขา ซื้อเขามากินนั้น ก็อร่อยอยู่นะคะ โอ้ย มันไม่ถนัดนะคะ <coughs> ถ้ายางมันหล่นใส่ตาเรานี่นะ เขาบอกว่าตาบอดเลยล่ะค่ะ ยางมันจะ จะคัน จะทำให้ จะทำให้ตาเราเสียเลย เขาบอกอย่างนั้น ถ้าเราล้างไม่ทัน มันก็จะค้างอยู่ตรงนี้ <coughs> แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ใช้มือเดียวมันไม่ถนัดค่ะ รูปก็จะออกมาสั่นๆเนาะ มันก็จะมันไม่ถนัดใช้มือเดียว แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ